นายประทวนสุทธิอำนวยเดชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต1พร้อมด้วยนายขวัญชัยจำนงสารลงพื้นที่ตำบลถนนใหญ่และตำบลท่าแคเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประสบทุกภัยน้ำท่วมและรับฟังปัญหาต่างๆในพื้นที่ตำบลถนนใหญ่
ตั้งไว้นานแล้ว
ตั้งไว้นานแล้วของชลประทานตอนนี้ชำรุดอยู่ตอนนี้กำลังซ่อมแซมอยู่
โอเค
ถ้าใช้งานได้ก็ น่าจะหายห่วงไปได้ระดับ
ครับ น้ำตอนนี้เข้ามาเนี่ย เป็นน้ำหลากมาจากท่าแค
ใช่
น้ำที่เล็ดลอดถนนเข้ามา
แล้วตอนนี้ แล้วรักของสำยอดมาด้วย
ของสามยอดโผล่มานู้น
สำยอดเขาจะมาผ่านศรีธัญญาเข้ามา
โอเคด้านนู้นด้านนอก
ใช่ครับ
ก็คือน้ำมันลอดคลองตั้งแต่ถนนพหลโยธินหมายเลข 1
และแจกแมสหน้ากากอนามัยพร้อมด้วยถุงยังชีพเช่นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลถนนใหญ่และตำบลท่าแคและทีมงานเทศบาลตำบลถนนใหญ่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลถนนใหญ่ให้การต้อนรับด้วยสถานการณ์น้ำในคลองชัยนาทป่าสักคลองชลประทานลพบุรีหลังจากการรองรับมวลน้ำไหลหลากลงมาจากอำเภอโคกสำโรงและอำเภอบ้านหมี่เป็นจำนวนมหาศาลตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นสร้างความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนเป็นวงกว้างและหนึ่งในนั้นได้แก่ตำบลถนนใหญ่และตำบลท่าแคเนื่องจากมวลน้ำมีจำนวนมหาศาลได้ไหลสะสมมาตลอดระยะเวลาทำให้สถานการณ์น้ำในบริเวณดังกล่าวอยู่ในขั้นวิกฤตดังนั้นท่านประทวนสุทธิอำนวยเดชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต1จึงได้เร่งลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์เบื้องต้นให้แก่พี่น้องประชาชนชาวตำบลถนนใหญ่และตำบลท่าแค ต่อไปจนกว่าจะกลับมาสู่สภาวะปกตินะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV ออนไลน์บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน